ก็ อ่าตัวรามินผมว่าที่มันยากคือความเป็นแวมไพร์นะเพราะเราก็ไม่เคยเจอแวมไพร์ในชีวิตจริงอะไรอย่างนี้ และยิ่งมันคือมันเป็นเป็นความแฟนตาซี ซึ่งเราถ้าถ้าใครที่ดูนะครับผมตัวรามินเขาจะมีความเป็นแบบ อ่าเอาความเอานิสัยของการ์ตูนเข้ามาใส่เยอะ ใช่ครับผมเช่นแบบการแยกเขี้ยวการกินอะไรต่างๆอะไรเงี้ยผมว่าตรงนี้มันยาก มันต้องทำการบ้านเยอะมากๆใช่ครับผมรวมถึงซีนแอคชั่นแล้วก็
ค่ะ อืม
อ่าที่ได้เล่นได้เล่นกับ ซี จี คือเราต้องจินตนาการในหัวว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ยยากมาก
ค่ะ
แต่ก็ มันเป็นความเขาเรียกว่าอะไรอะความรู้สึกใหม่ๆ ในการที่เราได้มาทำงานตรงนี้เนาะใช่มันคือเราได้ฝึก skill อะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
ต้องขอบคุณตัวละครรามินด้วยครับผมใช่ครับ
ค่ะ เป็นนะคะ
เอ่อของผมว่ามันยากตรงตรงที่ส่วนใหญ่เนี่ยดำเนินเรื่องผ่านตัวละครปันครับผมเลยเลยต้องทำให้คนดูเขาเชื่อ และทำให้คนดูเขาเข้าใจว่าแบบปันเขาต้องการอะไรบางจุดอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะงงในตัวละครปันก็ต้อง เหมือนเป็นการโน้มน้าวคนดูไปด้วยในตัวครับผมก็ต้องทำความเข้าใจกับตัวละครของปันค่อนข้างมากครับนี่คือความท้าทายที่ผมได้รับจากปันครับผมส่วนสิ่งที่ได้จากปันนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็น ปันเป็นคนที่มีจุดยืนค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆผมก็ได้เรียนรู้จากเขาครับผมว่าอย่าอย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆอยากได้อะไรก็ต้องสู้ เพื่อให้ได้มันมาให้ได้ครับ
ค่ะสำหรับเรื่องนี้ล่ะการทำ
ท้าทายยังไง
ท้าทายยังไงใช่ขอบคุณที่ทวนคำถามให้ครับ
โอเคขอบคุณที่ทวน
จ้ะ
คือผมว่าความท้าทาย ส่วนตัวสำหรับผมไม่ไม่ได้ยากอะไรครับ จะไปจะไปท้าทายตรงเรื่องเวลาแล้วกันก็ก็คือผมเป็นเหมือนคนสุดท้ายเลยที่ได้เข้ามา
ยังไง อืม
บทรับบทเรื่องนี้ก็
ค่ะ
แค่แค่มีเวลาการเตรียมตัวที่น้อยกว่าคนอื่นแค่นั้นเองครับ
อืมอืม
แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาเท่าไหร่ตรงที่เราเราก็ มี เหมือนมีทำการบ้านมา
อืม
มาค่อนข้างพอสมควรครับเพราะว่าเราก็ผ่านมาหลายเรื่องครับผมก็มี
ค่ะ อืม
มีบทที่ อ่ะพูดตามตรงก็คือมันมันแฟนตาซี
ค่ะ
มันมีความไกลตัวเราพอสมควร
อืมอืม
เราก็ work ตรงนี้เยอะครับอืมมันมันเป็นเรื่องของแวมไพร์
ค่ะ ใช่แต่เรื่องแวมไพร์อย่างเงี้ยหนูถนัดไหมหนูชอบไหม
ชอบครับถนัดครับเล่นเล่นได้หมดเลยครับ
อืม สบายเลย
สบายเลยเล่นได้หมด
นั่นแหละเก่งมากๆนี่คือ professional
เนาะปกติ ใช่
ใช่ครับ
ค่ะปรบมือให้กับบาร์โค้ด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่มาร์คล่ะคะ
ครับ
ท้าทายไหมบทนี้ท้าทายยังไงบ้าง
ท้าทายอ๋อ เอ่อบทบทตัวละครของคุณเมทัสผมว่าส่วนที่ท้าทายก็คือ เอ่อสำหรับผมเป็นในในเรื่องของซีนแอคชั่นครับผมเพราะว่าเอ่ออย่างที่ทุกคนรู้ว่าผมไม่เคยเล่นแอคชั่นมาก่อนก็
อืม ค่ะ
ตอนที่เราทุกๆคนจะได้มา มาเล่นซีรีส์แล้วเราก็มีไปมีไปเวิร์กช็อปกันมีหลายหลายครั้งมากมีซ้อมก่อนการแสดงก็รู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดในการเป็นเมทัสครับผมแต่ว่าเออเรามีเวลาซ้อมเราเราตั้งใจกันทุกอย่างก็ออกมาได้ด้วยดีครับผมส่วนเรื่องของ
อืม ค่ะ ค่ะ
character ผมว่าก็เออ คุณเมทัศน์เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างสุขุมแล้วก็รอบคอบครับผมก็แต่ว่าก็ไม่ใช่สิ่งที่ยากจนเกินไปครับประมาณนั้นครับ
ค่ะ อืมสำหรับบทแอคชั่นหรือว่าการเข้าซีนแอคชั่นมันยากตรงไหนบ้าง
ครับ มันยากตรงไหนใช่ไหมอ๋อมันมันเหนื่อย
อ๋อมันเหนื่อยค่ะมันต้องใช้พลัง
มันเหนื่อย มันมันมันต้องมันต้องซ้อมครับเพราะว่าทุกอย่างมันจะต้องเป็นเป็นคิวจะมีการเราต้องรับส่งกันหลายคนระหว่างตัวละครระหว่างสตันท์แมนก็ทุกอย่างมันจะต้องเป๊ะครับผมประมาณนั้นไม่งั้นอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่านะคะค่ะฝั่งข้างหลังมั่งมาถึงตาหนูแล้ว
ครับผม
น้องอ่านจากความท้าทายของบทนี้
ความท้าทายของคือถ้าให้พูดตามตรงเป็นเรื่องแรกนะครับที่เอ่อด้วยตัว
ค่ะ
character เนี่ยมีอายุ เพราะปกติเวลาอ่านเล่นน่ะจะมีแค่ไม่นักเรียนก็นักศึกษา
อืม จ้ะ
ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นเอ่อบทแรกครับที่ได้รับเป็นแบบว่าเหมือนผู้ใหญ่
อืม
มีแบบภูมิมีแบบว่าอายุร้อยกว่าปีอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ถือว่าต้อง act นิดนึงใช่
จ้ะ
ใช่ครับ
หนูอายุจริงเท่าไหร่
หนูอายุยี่สิบสองครับใช่
ยี่สิบสองในเรื่องหนูอายุเท่าไหร่
หนูอายุร้อยกว่าปีแล้ว
ร้อยกว่าปีประมาณห้าเท่านะลูกเนาะมันก็ยากเหมือนกัน
ใช่มันก็ต้องมีแบบว่า มันก็ต้อง act กันเนาะครับใช่
ค่ะ
แต่ว่าก็
ค่ะ
act ได้เท่านี้แหละใช่
ค่ะ ก็ยังสมบทบาทเลย
สมบทบาทครับ สมบทบาทไหมครับ
ค่ะ
สมบทบาทนี่
คนข้างๆหนูล่ะคะคนข้างๆหนู
ก็สิ่งที่ท้าทายใน character ของผมนะครับคือ
ค่ะ
character กับตัวจริงมันไม่เหมือนกันครับ
ยังไงคะ
เพราะใน character เนี่ยเขาจะมีความแบบว่าบุ่มบ่ามมีความห้าวมีความขี้งอนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ว่าตัวจริงแตมเป็นคนที่แบบว่าตรงข้ามกับสิ่งที่พูดไปคือแตมเป็นคนไม่ก้าวร้าวแล้วก็ไม่ขี้งอนอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าเป็นคนเรียบร้อยว่างั้น
ใช่
ค่ะเสียงฮือฮาด้านล่างคืออะไรเอ่ย จ้ะอืม
แล้วก็จะเป็นในด้านของอ่าแอคชั่นซึ่งแตมไม่เคยเล่นแอคชั่นมาก่อนเลยอันนี้เป็นแอคชั่นเรื่องแรก
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ฝึกจินตนาการด้วยเพราะว่าพอฉากปุ๊บสิ่งที่ผมเห็นนะคือแบบนี่อะอะไรอย่างนี้นะ
อืม อ๋อเป็นอย่างนั้น
ใช้พลังเยอะก็แบบอืมอะไรอะตอนแรก
อืม มองไม่เห็นแต่ว่าต้องจินตนาการ
อ๋อ ก็เลยฝึกจินตนาการไปด้วย
ค่ะอืม
ใช่นี่คือสิ่งที่ท้าทายครับ
ซึ่งเมื่อกี้เพื่อนบอกว่าเอ๊ะมันมีการย้ายโค้งย้ายข้างตอนแรกคุณอยู่ฝั่งนั้น
อ่าตะกี้เห็นพี่ทำงานเขาบอกว่า
อืม
อยากยืนอยู่ตรงไหนก็ให้ยืนตรงนั้นผมก็เลยบอกว่ามีคนยืนข้างๆใจผมแล้ว
อ๋อ ก็เลยมาเลือกยืนตรงนี้
มีคนมาแตะตัวนะตรงเนี้ย
อ่ะ ค่ะอืม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะ พวกคุณนั่นแหละ
เก๋ไปที่กระปุก
อะไรนะคะ
อ๋อบทบาทที่ได้รับค่ะมันท้าทายอย่างไรคะคุณกระปุก
อ๋อ อ๋อ ก็บทบาท เอ ลี ที่ได้รับก็จะเป็น hunter รู้สึกว่าความท้าทายก็น่าจะเป็นการบูแอคชั่นละ
ค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงอย่างเราก็อาจจะไม่ได้ถนัดเรื่องนั้นสักเท่าไหร่
อืม แต่แสดงออกมาปุ๊บ
ชอบ
ชอบอ่ะสรุปว่าชอบพอได้เล่นได้อะไรปุ๊บชอบ
ชอบ ชอบชอบชอบมันจะมีซีนที่บูเยอะๆก็จะประมาณ
อืม ค่ะ
อี พี สามไปซ้อมประมาณสองสามรอบ
อืม ค่ะ
วันถ่ายจริงอ่ะเขียวเต็มขาเลย
อืม
แต่ตอนถ่ายมันรู้สึกสนุกมันสะใจแล้วเพิ่งรู้ว่าเวลาเรา
มัน อืม
ถ่ายซีนแอคชั่นอะปกติสมมติเราต่อยเราจะแบบ แต่พอเราต่อยแล้วเราออกเสียงแบบเฮ้ยอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
พลังมันมาพี่จิเลยรู้สึกว่าเอ้ยการเล่นแอคชั่นมันก็สนุกอีกแบบหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อ่า
ก็หลังจากนี้ก็จะมีแต่
ค่ะ
action เนาะเดี๋ยวให้พี่ถามรับ feedback ไป
อาจอาจจะยังนะ
เออ
อาจจะยังก่อน
เราเราก็ผันตัวเป็นนางเอกนักบู๊ไปเลย
เออ
สมัยก่อนก็ต้องเป็นไอ้จารุณีสุขสวัสดิ์ค่ะอุ้ยมันเก่ามากขอโทษนะคะนางเอกนักบู๊รู้จักไหมลูกบางคนรู้จักไหมคะ
ยัง
อย่างเนาะชอบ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 
ไม่ตอบไม่รู้จักนะยัง
ไม่แต่ว่าเอออันนี้ดีเป็นคำตอบที่ดีเพราะว่าเราสามารถไปค้นหาได้เราสามารถไป
เออ
Google ได้ว่าจารุณีสุขสวัสดิ์คือใครค่ะชอบคำตอบลูกมากนะคะเก่งมาก
ขอบคุณครับขอบคุณ
คีปอันนี้เอาไว้นะคะค่ะพี่เคนะคะ
ครับผมก็ตัวละครเจดผมว่าที่ท้าทายก็คือเรื่องเรื่องปมของเขา
ค่ะ
คือเขาจะเป็นตัวละครที่แบบมีความโกรธแค้นตลอดเวลา
อืม
เหมือนไม่ไม่มี part แบบมีความสุขสักเท่าไหร่สำหรับเรื่องนี้ใช่ครับก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างเครียดสำหรับตัวละครเจด
อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะแล้วเวลาหนูเล่นไปแล้วหนูกลับบ้านหนูมีเอาไม่ออกไหมว่าแบบมันเครียดตลอดเวลาเราต้องทำไมถึงไม่มีความสุขเลยอย่างนี้
มีไหมเปรม
ไม่มี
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 ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ก็สั่งคัดปุ๊บเราก็จัดการตัวเองได้
เออโอเคนะคะด้านหลังค่ะเอเจว่าไง
ครับผมก็เอ่อความท้าทายของผมอาจจะเป็นการที่ผมต้องเล่นแบบไม่เป็นตัวเองมากเกินไป
ค่ะ อืม
ครับผมเพราะว่าไม่งั้นมันจะอินเอ่อคล้ายๆว่าเอ้ยเลเวลเท่านี้คือพอ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเลเวลสูงไปจะเป็น
อืม
เอ เจ ผมก็เลยต้องแบบเอ่อความท้าทายของผมผมต้องค่อยๆลด
อ๋อ ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะอินเกินไปแล้วมันจะลำบาก
อยากรู้ว่าช็อตตบหัวส่วนใหญ่เนี่ยอันนี้คือตัวละครหรือว่าเอเจ
ไม่มีไม่มี facial ไม่มีมันคือเสียงครับ
ไม่ไม่ไม่เป็น เอ เจ หรือว่าเป็นตัวละคร
เอ เจ พี่ เป็น เอ เจ ที่เล่นเป็นพอเป็น
อ๋อ
เอ เจ ที่เล่นเป็นพอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง
ค่ะ
continue ครับ
อืมอืม
ถ้าเกิดผมอินเกินไปมันจะไม่เหมือนเดิมครับ
อืม
เวลา take take หนึ่งอีกแบบหนึ่ง take สองอีกแบบหนึ่ง take สามอีกหลุดโลกไปเลย
ค่ะ เออ
ผมก็ต้องแบบ keep cool ให้แบบอยู่ในพออย่างนี้ครับ
คุมพลังของเราไว้
ครับคุมความบ้าความเอออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เออเออไม่ให้เป็น เอ เจ ตัวจริง
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเกินไปครับ
ค่ะ เออเจเจล่ะลูก
ของผมนะครับตัวของผมเนี่ยผมว่าเรื่องที่ยากสำหรับตัวละครนี้นะครับคือคนอื่นเนี่ยเขาจะ action นะครับแต่ของผมเนี่ยมันจะเป็นสายข้อมูล
อืม เออ
คือมันต้องหาข้อมูลเราต้องพูดยังไงก็ได้ให้มันเข้าปากอัตราส่วนพลังแสง stun มีไฟฟ้าเออกินอันนู้นอันนี้อะไรเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่เราไม่เข้าปาก
อืมอืม ค่ะ
เราต้องทำการบ้านเยอะมากๆและที่ยากอีกอย่างหนึ่งคือตีกับมันเนี่ยแหละครับ
อืม อ่า
คือเราไม่ต้องสู้กับแวมไพร์นะครับเราตีกันเองมันกว่า
ค่ะ อืม
ใช่ครับคือเราต้องคอย
ค่ะ
รับตลอดว่าเขาจะมายังไงจะมีพลัง
เออ
energy ยังไงใส่เรา
ค่ะ
เราก็ต้องรับมือให้ถูกครับผม
อืม ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเขาต้องเบรกตัวเองไม่ให้เป็นเอเจตัวจริง
ใช่ ถ้าไม่เบรกนี่หัวแตกหมดแล้วครับโดนตบอย่างเดียวเลย
หนูมีปัญหาเรื่องนี้ไหมต้องเบรกตัวเองไหมไม่ให้เป็นเจเจตัวจริง
ต้องมีเบรกไม่ให้สวนฮะเพราะว่า
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
ต้องมีเบรก
เพราะถ้าเป็นชีวิตจริงหนูก็คือ
ก็คือไปแล้วมือไปแล้ว
มือไป
ไปแล้วแต่เราต้อง
เออ
เราต้องยอมโดน
ค่ะ
มันอยู่ในเรื่องเรา
อืม จ้า เอ๊ะมือมา เอ๊ะเจมือขึ้นละ มือขึ้นละ
ไม่ผมผมกลัวเรื่องต่อไปผมจะโดนแทนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
สลับกัน
ค่ะ โอเค พยายามอย่าจับสองคนมาอยู่เรื่องเดียวกันบ่อยนะคะ ย้ายไปเรื่องอื่น